อ๋อพี่น้องเอ้ย สดสดพี่น้องสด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  เมนูนะครับเมนูนะ กินได้ปะเนี่ย ให้ทำสุยคอแล้วครับ
อืม
ครับพี่น้องเอ้ย
ครับลองเนื้อเลย
อะไรครับช่วยนี้
อืม
โมแปลงแล้วหูเอา
ไม่ได้แปลงฟันให้มัน
เอาไปให้เขาบ่ได้เคี่ยวมันนะ
นี่
การตันน่ะ ไม่ว่า
เอาไว้เจ้าเราไปพ่วงเลยนะ อันนี้ เราเฮ็ดตอกมัดเขานะครับ
บ่เพิ่นย่างมาก็
ขั้นตอนมันมาเขาก็ต้องเก็บ
ตามกับกันเท่าตัว
ไม่มา
แม่นอยู่อ่ะ
พาก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะครับผม แต่ว่ามื้อนี้เรามีเมนูนะครับมองเก่ามองเดิมนะครับผม บริษัทหำสุยนะครับ มื้อนี้เมนูเราเฮ็ดอีหยัง ไปเบิ่งกันเลยนะครับผม
ย่างมาเอง
เดี๋ยวเราซื้อมาหลายหลาย อันนี้เอาไว้ใส่กินมื้อหน้านะครับ อันนี้เราจะทำการเฮ็ดกินนะครับผม อันน่ะ ขาวหลายครับพี่น้องขาวหลาย
เขียบเนี่ยนะเนี่ย บนมาเขียบที่มองนี่
นี่เรียกน้ำย่อยนะครับย่างกันก่อนนะครับผม
ตะกี้น่ะ
นะได้ไม่ได้คุณ
มันหลายนะครับหมอเฮาหมอน้อยนะครับผม เอายังให้ยุส่วนเฮามีเท่านี้
เฮ้ยบ่พอ
นี่สับค่าครับกับเกียร์ครับ
นี่มาล่ะ ผงชูรสน่ะบ่พอน่ะ
ไอ้สดๆครับแก้วสด
ผงชูรสบ่พอ
โอ้ย โอ้ได้
ปรุง บ่พอพูดว่า
ไอ้โอ้ย
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลายโอ้ย
น้ำตาลน้ำตาล
ว้าว ปาดอีหัวอีเมียเอ้ย
แซ่บแท้
พวกหัวปวกก็ห่ำล้นแล้วครับงานนี้ ตามด้วยผงกะหรี่กระเทียมดอง1ห่อ เหลือผงกะหรี่5ใส่ให้หมด นี่ครับ
ใส่ดูมันจะย่างมะ
หมดละใส่หมดละ
บ่ย่างแม่ปลาบ่
ดูกระบย่างครับ
อย่างไรครับ
กระดูกย่างแม่ปลานะ
ย่างกระดูกให้ปลาได้หรอ
โอ้
ผักนะครับผม คุณเลิศนะครับภาษาไทยเอิ้นใบชะพู
เอามา
แล้วก็โหระพานะครับผม นี่เป็นผักเมนูกับแกล้ม
โอ้สีสันเป็นแซ่บแท้
เครื่องปรุงเขา
บ่สุดฝีมือเด้อมื้อนี้เด้อ
เนี่ย ระดับเชฟเนาะ
เชฟสั่งมาแต่อันนี้ก็ล่ะ
สั่งมาแต่บ้านนี้สั่งมาแต่บ้านนี้ครับ
กรุงเทพกรุงเทพกรุงเทพ เพราะว่าเพิ่นเปิดร้านอาหารอยู่กรุงเทพ สั่งมาทำเมนูนี้โดยเฉพาะเลยนี่ รอติดตามตอนต่อไป
เอาจานมาแซ่บป่ะนี่ นี่ครับไปที่ผสมน้ำครับไปข้างเตาไฟนะครับ
นานได้กินไหม
ต่อครับ
ตัวนึงนั่นแต่ก็ติ๊ก
ต้มครับต้มให้เปื่อยเลยเด้อ
ปลามา
ฮะ
ออมด้วยกันเมื่อน่ะ
นะครับ ข้างนะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่น้ำทีหลังนะ นะครับผม
โอ้จังหวัดราชบุรีบนนี้นะว่าตั้งแต่
เนี่ย
ไปราชบุรี
ยามว่างครับให้น้ำจิ้มฮะ ส่วนผสม อันนี้ครับของตู้ต้นนะครับเด้อ บอกนั่นนะครับผม เสด็จพ่อท่านฟิล์มนะครับ มื่อนี้คือชิบได้เวียกได้งานแล้วล่ะเบื้องทรงแล้วล่ะ ซีกินข้าวอิ่มแล้วก็ที่ไปนอนนะครับ
บ่เวียก
เพราะว่าแนวกินเขาหลายอันนี้ก็
บ่เวียกกับบ่เวียกปะ เพราะว่าลูก
<laughs> ครับผม เราต้องตำทั่ว ดินก่อนนะครับ น้ำจิ้มรสเด็ดเขา อันนี้สดๆครับผม
ผู้หญิงในซื้อทองเหลือง
มื่อนี้ซุ่มกันนะครับฉลอง
ผู้หญิงน่ะ เออซื้อทองเหลือง
แซ่บ
วันนี้ผู้ชายนั้นมัก
ฉลองแซ่บนะครับ เก็บ3แต้มได้แต้มแรกนะครับ
จ้อย
เตะ3นัด
จ้อยกับบัก
เตะ 4นัดได้3แต้มนะครับ
อย่างที่เป็นหมู่กันน่ะ
ได้ครับเจอกันเมื่อเช้า
จ้อย บักเตี้ยซื้อมันมาบักเตี้ยบักเตี้ยกับบักจ้อย
เอาที่ผสมลงไปนะครับ เราต้องกีก่อนนะครับถ้าบ่กีนี่ก็บ่ฮู้กันแต่นี่เพิ่นกีนะ
ตอนนั้นน่ะ
บ่มีที่มา
แล้วอันทองเหลืองนี่ก้อนหันดอก ก้อนไปแล้ว
ครับผมแล้วก็เราก็ตำเลยนะครับ
ท่านมีลงสีเนาะลงสีเยอะ
นี่ครับเราที่ตำให้มันละเอียดเลยนะครับผม
ยังว่าบัก
เราที่ปรุงด้วยอย่างมันเนี่ย
ใหญ่น่ะบักใหญ่น่ะ เอิ้นแต่ลูกสาวเด้อบักใหญ่ มันมากลัว
น้ำปูน้ำปลา
ให้ เดี๋ยวไปทิ้งโชคแล้วนะ
อันนี้มันเป็นสูตรนะครับ เราตำละเอียดเล็กน้อยนะครับผม
อ๋อเจ้าเดี๋ยวเจ้าน่ะเจ้าเรียนรถหัวเราะเขาได้
นี่ครับทีเด็ดเฮาอยู่นี่นะครับ
มันบ่แซ่บนี่เลยนะคันลินกินเองน่ะ
โอ้ยยายได้ไทยบ่
คันมีผู้ลินให้น่ะแซ่บดิ
บ่สุกครับบ่สุก
เป็นไร
โอ้ยหลีเนี่ย
บ่สุกครับบ่สุก
ว่าแท้มันผู้สาวแห้งแซ่บบ่
อันนี้ผิดสูตรนะครับผิดโอ้ยผิดสูตรไปไหมกว้างบ่สุกครับผิดสูตรนะครับขึ้นไปหมกไหมแล้ว
ไว้รับคุณนะไว้รับคุณนะ
<laughs> เปียกหลายๆ ผิดสูตร นี่นะครับเราเติมน้ำเข้าไปแล้วนะผม
บ่เอาหรอก
เราซีรอให้มันสุกนะครับ ให้น้ำมันน้อยลงให้น้ำมันงวดนะครับผม
ยำได้คันยำได้มันบ่เอา
อันนี้นะครับ <laughs> อันที่เด็ดเฮาหมกไว้แล้วบ่สุกนะครับเฮามาหมกต่อ
ไปบ่ฮิโร่ไปบ่
ผมเฮาเอาไปตำเครื่องกันนะครับ
ไปโล
นี่ว่าเขา
เบิ่งนะครับเบิ่งเด้อ เฮาที่ต้มให้มันแบบ เปื่อยๆก่อนนะครับตอนนี้เฮาไปเฮ็ดเครื่องปรุงนะครับอันนี้ที่เฮากี้ไว้
หัว มันหัวก็มาพักความอยู่ใกล้มันเนาะ
มัน บ่สุกนะครับนึงนี่เฮา
หยาเลยเหรอ
โอ้มันก็หยาบเนาะก็เสื้อผมไม่ได้เป็นหยัง
มันบ่ตื้มไปวันนี้บ่เนี่ย
เติมเลยนี่
20 เลยว่ะ
ผม ก็ต้องหาตุน้ำให้มันแห้งๆนู่นแหละครับเอาแต่ตักน้ำเอาแต่ใส่ถ้วยมาไว้ก่อน
ว้าวไปก็ได้
นี่ครับผมน้ำจิ้มเฮานะครับเฮาที่มาเฮ็ดน้ำจิ้มต่อกันเลย ครับผมนี่อันนี้คือนะครับ น้ำจิ้มมันเพิ่นว่าแซ่บหลายท่านสมอง เอามาเฮ็ดเป็นน้ำจิ้มนะครับ
ไปซื้อแล้วเรานะเนี่ยไอ้ปั่นเขาว่า
ครับผม ไปครับนี่นะครับ
ท่าบ่เนี่ยขอท่าบ่
นี่เขาท่าเขาลือ
เงือดไหลเนาะ
ไปยัง
แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับผม แล้วเราก็ไปเอาน้ำย่อยครับบ่ มาใส่
โอ้อันนี้ไม่จิ้มหมดอ่ะ
เอา คักเดี๋ยวผมไปตักน้ำแล้วครับ
เขาได้เป็นล้าน
ซิมครับซิมบ่ซิมบ่
ครูขานซื้อนักเรียนนะ
เบิ่งลวดเบิ่งลวด เอาพอแล้วบ่ครับเอาตักมาไหลเนาะบัดเนาะ ตอนนี้พอแล้วครับแซ่บแล้ว
เข้าขาแล้ว
อย่างที่ยกมาอยู่
แต่ค่อยมาค่อยย้ามา
พี
นะครั่บ
ครั้งนี้
เอาตั้งคนเดียวเอายามาเดียว
แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอยู่แซ่บอ
ทางนี้พี่อะไร
ไปมานั่งกันละไปนั่งกันละ
ยู่ จะตัก
อาจารย์จะมานั่งกันมากินเขา
มาได้ตามเป้าให้นะครับผม มาได้สุกนะครับ
ไปเรื่อยๆไปเรื่อย
แต่ทีมงานเพิ่นหิวข้าวแห้ง
สุดยอด
ทีมงานเพิ่นหิวข้าวแห้งเลยครับ
แม่นี่
คันเฮ็ดพอดีแล้วมันบ่ทันกัน
แม่นครับเพิ่นว่าเฮ็ดพอดีแล้วบ่ทันกันนะพี่น้อง
บ่ทันกัน
เอาละเดี๋ยว
มันยากกันกิน
นี่ครับวิธีการกินเพิ่น
ทางนั้นคุณเป็นทางนั้นคุณ นะ
เอา
เรากินเมียงครับ
เวียนขวาเวียนขวา
ไปนะครับ อันนี้ตากล้องบ่ครับ
เอากินซอยได้หอม
ถามว่าตาน้อยเด้อต้องว่าตากล้อง
กินของซอยเลย
แซ่บหลายครับแซ่บหลาย
เขาเนี่ยอ่ะ หมอเด้อ
อย่าว่าแต่หลานหลายเจ้าของก็กัน
กินอะไรกินอะไร แล้วมันร้านเลยก็ให้ลูกกันแล้วรถนะ
คันบ่เปิดพัดลมเจ้าของก็บ่หลับคือเก่าล่ะแม่นบ่
แม่นอยู่
มันต้องซื้อมาคนละตัวแล้ว
เอาแต่เพิ่นที่ตบไป
เออคนละตัวคนละตัว ก็บ่ต่างกันดอกคนเฮาแต่ละคน มันก็พอกันนั่นแหละ
แซ่บปาน คนเฮ็ดเว้ย
พอกัน
ว่าคันใส่พริกของแซ่บก็ พูดอ่ะ
ไปนี่นี่ว่าไปนี่
จิ้มเด็ดแฮงพี่น้อง
ขึ้นนั่นตีซี่ว่าเลย
เป็นยัง
ไปละไปว่า
รู้ยังว่าบ่เห็นมีเงินผู้ต้นนี่เอามันเดี๋ยวไปเลาะปลาไผ่ มาลองมัน
นี่บ่ โอ้โหอยู่บ้านข่อยคือบ่เอาไปอยากอยู่บ้านน่ะ
บ่ได้คิดสวดเนาะ
เนี่ยไปอยาก
จนเบิดเบิดเนาะ
เอาโลดอยู่หลอนทางเราเอาเลย
ลงมันเดี๋ยวไปลงของว่ะ
เรื่องห้องน้ำเหรอ
ครับผมเอาบานเนี่ยเพิ่นเป้าหลายตู้ต้นเป้าแหงเด็ดพ่อ ฟิล์ม
เดี๋ยวจะยก
ฟิล์มมันเด็ดพ่อนะฟิล์มนะ
ยกละ
ยกแล้วยกแล้วท่านเพิ่นว่า เนี่ย เป็นไดพี่น้อง
เขาเยอะ
อันนี้กินข้าวอยู่ครับเพิ่นบ่เอาแล้วนะ
ครับนะ